อุ้ย ป้าถ่ายนี้ไปด้วย
ระวังอย่ามัวแต่ถ่ายตกจอมลงไป
<laughs> ไม่จำหรอกฮะ ร้อนจัดเลยประเด็นอะร้อน200 เมตร <laughs> บรรยากาศทุ่งนาครับ ก็สวยเลย ก็ ตอนนี้ก็อยากพักผ่อนนะ ก็จะชิลหน่อยเนาะ ผมไม่มีวันตกน้ำตรงนี้ ตกมา ผมอาจจะไม่ตกก็ได้ วิวทัศน์โคตรสวย แต่ที่รู้ทำไม วัดเขาไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเลย ฮะนะ ดูดิ โคตรสูงเลย
ตาเดินมาแล้ว
ฮะ โอเคตาอยู่ด้านหลัง
ไปไหนแล้วแม่เลี้ยงแม่ แม่หยุดถ่ายก่อนนะจ้ะเนาะ ผมเปิดหน่อยนะจ๊ะ
มาแล้วรถ <coughs> อันนี้เขาพลิกหน้าดินใช่ปะ เนี่ย
อันนี้เขาปลูกข้าว
<coughs> เออปลูกค่ะ
อะไรเขาปลูกแล้วนะ
อันนี้น้ำไม่ค่อยลึก 200 เมตร ขับจักรยานนี่ต้องจอดไปตรงนู้นอะ โอเค ไม่รู้ว่าเสียงไมค์เสียง ลมเข้ากล้องหรือเปล่า ดูโคตรสวย นาข้าวสวยจัดแถวฟู อยากรอรถจมได้ไง ขออนุญาตตัดคลิปก่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับฟู น้ำโคตรใสเลย ไป วิ่งไป น้ำใสนะฮะ แบบใสจะจัดเลยตรงเนี้ย อะไรแม่ ดูงูเหรอ โอเคตัดท่าต่อ โอเค น้ำใสจัดเลย โอ้ โคตรสวยครับผู้ ไม่ตกน้ำเลยนะ มีวัดอะไรต่างๆแล้ว พี่วีตากล้อง รวดอะไร
เดินก็ค่อยข้ามได้นะเนี่ย
ถ้าไม่งั้นต้องไปข้ามตรงนู้น
มันเนี่ยเราต้องโวกมันเป็นโวก
ตรงนี้ใกล้กว่าตรงนู้น ตกไหมตรงเนี้ย
มัน
เดี๋ยวลองเดิน
ตรงนั้นมันต้องตัด ไม้ไผ่เนี่ย ได้ตรงนี้ก็เดินได้เนี่ย แต่ที่จริงอะข้ามไปนี่มันจะดีกว่านะ เนาะ ข้ามไปดีกว่า
ฮะ
นั่นนะ
เอาจริงดิ
นี่มันยังขาดการพัฒนา
ไปก่อนเลยครับผมไม่กล้าไปเลย
งั้นไปข้ามตรงนู้นหนูอ้วน
นี่ไม่ต้องรับดู กลัวไหม
จับมือแม่แล้วไป
จับมือแม่เราไปอ่ะระวังจับมือแม่เราไป
ระวังมือถือจะหล่นน้ำ
ครับผม
ระวังลูกมันจะยุบไหมเออ
ไปได้สักที ร้อนของแท้ ทางโอไฮโอ ต้นไม้ใหญ่จัดครับ แต่ไม่มีใบ เสียดายไม่มีใบ <laughs> ย้ายลงไปว่ายน้ำเล่นไหม เย็น
แต่ตรงนู้นนะใส
อุ๊ย สบาย รูอีกแล้ว มาถึงแล้วสิ ขอหยุดคลิปเพื่อที่จะไปไหว้พระก่อนนะครับ เฮ้ย แมวติดเท้า ไม่มีอะไร พี่ไอ้ ทำได้ไป กลับ
นึกในใจนะ พอน้ำท่วม นู่นนะเห็นตรงไทยไกลๆเนี่ยเห็นไหม บ้านผมอยู่ใต้นั้นไปน้อยหนึ่งบ้านพ่อ ไม้เท้าอันเนี้ยมันลอยแทะบ้านผม แปลกไหมผมอยากได้อะ
เย็นเย็น
แต่เจ้าของมันทำไมไม่เอาไป ทำซะสวย ตอนนี้เลยผม
ร้อนไม่เป็นไรนะ
ก็มานี่ไงเผอิญพระที่วัดโพธิ์รู้จักกัน เป็นอาจารย์ด้วยที่เป็นอาจารย์ที่เขาเรียน โยม จะเอามาให้อาตมาเนี่ยพูดไม่ออกเลยเขาว่าเลย ไปอยู่กับลุงมา10 กว่าปีนะ ไม้เท้า
ฮะ
เอาไปไหนที่นอนไหนนอน
ยายไปละ
มัน เพื่อน ไม่กลัวผีแต่ก็ชอบไป อะไร แบบ นอนตามป่าในถ้ำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ากลัวไม่กลัวแต่ว่า พอมาเจอกันตรงนี้ โอ้โยมเอามาให้อาตมา
ค้างอะไรที่ไหนละออกมาไม่
พูดไม่ออกเลย
แดดแสงแดดจ้าเลย
ว่าอาตมาเนี่ยมาเจอตรงเนี้ย
200 เมตร
แล้วก็ทาง
ตรงนู้นนะไกลๆหน่อย
ผมไม่ไหว
คือ ก็ ถ้า รถอยู่นู่นไกลๆนู่น กลับได้ปะ ตรงนู้นอะ ไกลจากครับผู้ ตรงนู้นเลย ตอนนี้เราอยู่นั้น เรารู้เสียวแถวนั้น อยู่ไกลโคตรเลย โอเค มาถึงแล้ว
ที่พายุหา วัดซับพะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อสมัย รุ่นพ่อรุ่น
น้ำใส
ปู่ย่าตายายเวลาน้ำท่วมก็มีแบบ
น้ำขุ่น
มันสมัยก่อนมันไม่ใช่แบบน้ำท่วมว่าต้องท่วมแผ่นดินอะไรหรอกนะแต่มันเป็นดินแดนที่น้ำมิดหัวหมดเลยแต่นี้ นั่นแหละ
ไว้เดินไปตรงนี้ก่อน
ใช่ทุกบ้านจะมี หน้า
พักผ่อนหย่อนใจ บ้าง ก็ไม่ค่อยสวยมาก มีที่ดักปลา กัน ปะ